สี่เรื่องที่คนทำออนไลน์ต้องรู้ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ รู้แล้วไม่มีเอาแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผม Turbo ceoonline นะครับ ใครๆก็เป็นนายตัวเองได้ครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ว่าใครที่กำลังทำธุรกิจ online นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ต้องรู้ สี่ เรื่องนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ Data is the new oil ครับ ในยุคนี้นะครับ ใครที่สะสมใครที่เก็บ Data ได้มากกว่ากันนะครับ คนนั้นชนะในเกมการตลาด online แน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้นะ ใครที่เก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าได้เยอะนะครับ เช่น ซื้อเมื่อไหร่นะครับ สั่งซื้อซ้ำเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าใช้สินค้าอะไรยังไงแบบนี้นะครับ นอกเหนือไปจากข้อมูลพื้นฐานที่ต้องเก็บอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ครับ มาทำการตลาด online ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วข้อแรกนี้สำคัญมากจริงๆครับ ข้อมูลนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนนะครับ ธุรกิจใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเริ่มสะสมข้อมูล Data ตรงนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่สองครับ เริ่มสร้าง braning ครับ สินค้าที่ดีนะครับ เราต้องมี story เราต้องมีเรื่องราว เราต้องสร้างสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ แต่หากแบรนด์ใดที่เน้นขายแต่สินค้าอย่างเดียว โดยไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความสำคัญในเรื่องของแบรนด์นะครับ สินค้านั้นไปไม่รอดแน่นอนครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าสินค้ามี braning นะครับ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ การตลาดของเราก็ใช้งบประมาณน้อยกว่า สินค้าที่ไม่ได้ทำ braning นะครับ อันนี้คือผมบอกได้เลยว่า braning สำคัญมากๆในยุคนี้ครับ ข้อที่สามนะครับ สร้าง content ที่ดีครับ ธุรกิจ online นะครับ เราควรพัฒนาในการสร้าง content ครับ เพิ่มสาระและเพิ่มความสนุกลงไปใน content นะครับ ที่สำคัญเลยคือเราต้องเชื่อมโยงสินค้ากับกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้ครับ เช่นนะครับ เราต้องทำวิดีโอยังไงให้น่าสนใจตั้งแต่ สาม วินาทีแรกครับ content เชิงให้ความรู้นะครับ จะทำให้สินค้าของคุณมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นครับ ผู้ประกอบการนะครับ ควรให้ความสำคัญและวางแผนในเรื่องของ customer journey นะครับ รู้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไร แล้วเราต้องนำเสนอสินค้าแบบไหนนะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้กับลูกค้ากลุ่มเหล่านั้นได้ครับ สื่อสารแบบไหนทราบถึงประโยชน์ในการใช้สินค้า เหมาะกับลูกค้าของคุณอย่างไร ค่อยๆเสริม content ไปในแต่ละกลุ่มเป้าหมายของเราครับ ข้อควรระวังเป็นอย่างมากเลยครับ เราอย่าไปขายตลอดเวลาครับ ควรที่จะเริ่มจากการสร้างสายสัมพันธ์ แล้วพัฒนาไปเป็นลูกค้า เพื่อให้เกิดการรับรู้และการสั่งซื้อ และสุดท้ายเขากลับมาซื้อซ้ำเราครับ และข้อที่สี่นะครับ หาช่องทางใหม่ๆครับ ผมเชื่อว่านะครับ หลายคนจะเริ่มต้นจากการขายของ online ด้วยการเปิดเพจ ลงโพสต์ แล้วก็ยิง ad โฆษณานะครับ แต่ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันใดบัญชีโฆษณาของคุณโดนแบนนะครับ นั่นเท่ากับยอดขายของคุณหายไปเลย เพราะฉะนั้นเราควรต้องหาช่องทางใหม่ๆเอาไว้ด้วยครับ เช่นนะครับ วันนี้เราควรมีเว็บไซต์ครับ เพราะเว็บไซต์เปรียบเสมือนกับหน้าบ้านเป็นเหมือนช่องทางหลักของเราเลยครับ ต่อไปคุณจะยิงโฆษณาบน Google หรือ Facebook คุณก็สามารถใช้เว็บไซต์ในการยิงโฆษณา และก็ปิดการขายได้บนนั้นเลยครับ ที่สำคัญเรายังสามารถเก็บ Database ของลูกค้าได้อีกด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Marketplace ครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับ ช่องทางเหล่านี้เป็นช่องทางที่ซื้อง่ายขายคล่องครับ ลูกค้าอาจจะดูสินค้าของเราหรือบริการของเราผ่านช่องทางแฟนเพจครับ แต่ไม่สามารถชำระเงินด้วยบัตรเครดิต เขาก็เลยกลับมาซื้อสินค้าบนช่องทาง Marketplace ที่มันสามารถที่จะซื้อง่ายขายคล่องแบบนั้นครับ แล้วนี่ก็คือ สี่ เรื่องนะครับที่ผมนำมาฝากกับทุกท่านที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ online ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ และเช่นเดิมนะครับ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามพวกเราครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วผมยังมีเรื่องราวข้อมูลเทคนิคดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านอีกเยอะเลยครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ